สวัสดีครับพบกับผมช่อง ok man tnt อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็มาถ่ายที่บ้านใหม่นะครับ เราไม่ได้ถ่ายอยู่ที่ตรงรีวิวประจำนะ ซึ่งผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับผมก็จะใช้มือนี่ละถ่ายนะ วันนี้ผมก็ได้ซื้อหัวโมเดล1:6มานะครับผมเพื่อจะเอามาใส่กับชุดนี้นะ ก็นี่ก็เป็นหัวนะครับ จากค่าย Super Duck นะครับผมนี่ Super Duck Toy and Figure นะ กล่องก็มาสภาพแบบยับเยินนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย อันนี้ผมก็จะแกะมือเดียวเลยนะครับผม เพราะว่าเราไม่มีขาตั้งกล้องนะ มาแล้ว โอ้ หัวกระเด็นออกมาเลย นี่ครับ เป็นหัวของใครก็ไม่รู้นะ แต่ว่าสวยนะหัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะถุงกันดีกว่า โอเคครับ เราเริ่มแกะกันเลย ชึบออกแล้ว โอ้ แล้วก็ดึงผ้าออกไปอย่างใจเย็นเลยนะ เดี๋ยวผมมันจะแตกเอานะครับ ดึงยังไงวะนี่โอ้โห ออกมาแล้ว โอ้ หน้าสวยอยู่นะ เนี่ย โอ้ สวยครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองเอา ไปใส่กับโมเดลดูนะ ก็เลยก็มาดูหัวอันเก่าก่อนนะ หัวอันเก่าก็จะเป็นการโมนะครับผม <laughs> เป็นการเอาไอ้ถุงมือนะ มาตัดเอาตรงนิ้วมันแล้วก็เอามาใส่ แต่นี่เป็นหัวไอรอนแมนนะข้างใน เป็นหัวไอรอนแมน โอเค เดี๋ยวเราจะถอดออกปึ๊บ ไหนเราเอามาใส่ดูดิ โอ้ โอ้ อะไรไม่ได้ยัดเข้าไปเต็มๆนะ โอ้ แต่ก็ดูสวยดีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองยัดเข้าไปเต็มๆดูดิ ก็ใส่ไปแล้วก็รู้สึกว่าสวยขึ้นนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายเพียงเท่านี้แล้วกันครับ